สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 64 วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนจะต้องมีโชคมีลาภกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ให้แฟนคลับไปนะคะ ก็เป็นตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ เมื่อกี้นี้สาวดำก็ได้ส่งเลขด่วนให้แฟนคลับนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ สาวดำพูดชัดเจนนะคะ ว่าถ้างวดไหนพระน้องหรือปู่389ส่งให้สาวดำก็ถึงจะมีส่งให้ท่านนะ เลขด่วนนะคะ แล้วเลขสรุปนั้นเป็นเลขของสาวดำเองที่ว่าสาวดำชอบที่ว่ามันจะออกนะคะ ที่มันเป็นเลขหลายๆเจ้าที่ให้มาในช่องสาวดำพารวยนะคะ สาวดำก็คิดว่ามันจะออกก็เลยสรุปให้สรุปเขียนใส่กระดาษให้นะคะ แต่ถ้าท่านชื่นชอบท่านก็ซื้อนะคะ ถ้าท่านไม่ชื่นชอบท่านก็ผ่านนะคะ ไม่มีใครบังคับใจของท่านนะคะ เราเป็นเจ้าของเงินนะคะ เราชอบตัวไหนเราซื้อเลยค่ะนะคะ ชื่นชอบตัวไหนเราซื้อเลยนะคะไม่ได้ไปมีใครบังคับเรานะคะ เพราะท่านจะซื้อน้อยจะซื้อมากก็เป็นเงินของท่านเพราะเงินอยู่ในกระเป๋าท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวดำให้ไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นที่คิดว่ามันจะออกนะคะ ทีนี้หลายๆท่านก็คอมเมนต์มาว่าอยากได้เหมือนเดิมเอาไอ้ที่งวดที่ผ่านมาน่ะนะคะ ก็พ่อปู่ส่งมายังไงสาวดำก็ส่งให้อย่างนั้นค่ะ ทีนี้มันเข้าแล้วบังเอิญเลขสรุปสาวดำก็ไปสรุปก็เข้าอีกนะคะ ทีนี้สาวดำก็ไม่รู้เหมือนกันละค่ะว่ามันจะเข้าตัวไหนนะคะ นี่ท่านส่งมาแล้วสาวดำก็ส่งให้ทุกคนในไลน์ในกลุ่มทั้งในกลุ่มทั้งในไลน์นะคะ อาจจะไม่ทั่วถึงนะคะ สาวดำก็เลยมาทำคลิปสั้นๆบอกท่านนะคะเอาท่านฟังนะคะ ตัวเลขนะคะ ท่านฟังนะคะ ตัวเลขค่ะ มี9 7 4 5 3 1 3 6 9แล้วก็906แล้วก็900ค่ะนะคะ เลขด่วนที่พ่อปู่389ท่านไปเอาเมื่อคืนนี้คือท่านโทรมาด่วนนะคะคือโทรมาด่วนนะคะ ก็คือให้ได้900เลขล่าง06ท่านโทรมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็เลข2ตัวท่านก็ให้74 31 96 19 93นะคะ 93นะคะแล้วก็15นะคะ เนี่ยค่ะ สาวดำก็เลย ไม่ได้ไปบอกตัวอื่นนะคะจะบอกเฉพาะเลขสรุปนะคะ บอกเฉพาะเลขสรุปค่ะ กับเลข พ่อปู่ให้เนี่ยแหละค่ะเลขด่วนเนี่ยนะคะมันจะออกหรือไม่ออกสาวดำไม่ทราบนะคะ ก็ให้974นี่เลขด่วนนะคะ139นะคะแล้วก็มี74 39 13 94 19แล้วเลขด่วนเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะที่ท่านโทรมานะคะเพิ่งวางสายโทรมาจากศรีสะเกษ นะคะ906นะคะ906นะคะ ท่านบอกให้สาวดำไปเขียนส่งให้แฟนคลับว่ามันไม่ทันแล้วล่ะค่ะเพราะสาวดำขับรถนะคะสาวดำก็เลยทำคลิปสั้นๆบอกท่านเลยนะคะ ค่ะให้แต่ก็ท่านจดเอานะคะเพราะว่าสาวดำ มาจากอำเภอแวงน้อยค่ะกำลังจะเข้าบ้าน นะคะ ก็แล้วแต่โชคดวงบุญวาสนาเราค่ะ นะคะ ท่านให้มาด่วนเมื่อกี้เนี่ยเป็นเลข900แล้วก็906แค่นี้ค่ะ900แล้วก็906เลขล่างท่านให้06นะคะ เลขบนท่านก็ให้69นะคะเลขด่วนค่ะเอาแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวมันจะโหลดไม่ทันนะคะ นี่คือเลขด่วนนะคะทั้งเลขด่วนทั้งเลขสรุปที่สาวดำบอกไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะบางท่านอาจจะไม่สาวดำอาจจะส่งไม่ทั่วถึงเลยทำคลิปสั้นๆ บอกแฟนคลับนะคะฟังเอานะคะ